มาแล้วค่ะไพ่เล่าเรื่องมาแล้ว สวัสดีทุกคนค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้เป็นเรื่องราวของใครนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเรื่องราวที่คุณอยากรู้และอยากทราบดีๆสำหรับในช่องทาง YouTube ขอบคุณค่ะสำหรับ Super Thanks ที่มอบให้เป็นขวัญและกำลังใจเอาไว้พัฒนาช่องต่อไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของเพจด้วยขอบคุณสำหรับทุกดาว ทุกกำลังใจทั้งหมดเลยนะคะ เป็นเพื่อนกันในช่องกันไปนานๆเลยนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ ดูกันว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ ตอนนี้ที่ปทุม อำเภอเมืองปทุมนะ ฟ้าฝนกำลังร้องเลยที่ไหนฝนตกบ้างไหมคะเนี่ย เวลาเนี้ย อากาศหนาวด้วยนะเพื่อนๆ อาจจะฝนกำลังใกล้จะตกอะแล้วอยู่ในแอร์เดี๋ยวรู้สึกมันหนาวมากกว่าปกติ อ่ะ เดี๋ยวมาดูซิเป็นเรื่องราวของใคร The Strength เกิดขึ้น คนคนนี้เวลาเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงและในชีวิต เอากับปัญหาอุปสรรคต่างๆ ได้อยู่หมัดนะคะ เสือที่ว่าดุร้ายยังสยบให้กับเขานั่นหมายถึงว่า ถ้าคนคนนี้เป็นคนที่ ทำงานหนัก เป็นคนที่คุมความสัมพันธ์เป็นระดับเจ้าคนนายคนหรืออะไรแบบนี้นะ ต้องคุมคนเยอะๆก็ได้ เขาสามารถจัดการกับปัญหากับบริวารกับลูกน้องของเขาอยู่หมัดแล้วนะ ในเวลานี้ อาจจะ เป็นทิศทางของการที่ ตัวเขาเอง ลงมือลงแรงทำกับสิ่งนั้นกับตรงจุดนั้นมานาน ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เหมือนกับเวลานี้จิตใจของเขาเริ่มมีความเข้มแข็งแล้ว แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเข้มแข็งอะไร เข้มแข็งจากการที่ห่างหาย หรือมั่นคงกับใครก็เป็นไปได้เหมือนกัน เดี๋ยวดูไพ่ขยายไปเรื่อยๆนะคะ คนคนนี้เขาผ่านพ้นอุปสรรคมาจนกลายเป็นสเต็งไปได้ เพราะว่าเขา มีปัญหารอบด้านค่ะ อันนี้คือเรื่องราวของเขาในอดีตนะ ไพ่เจ็ดไม้เท้าที่เกิดขึ้นคือเป็นลักษณะของคนที่หลังชนฝาเลยอะเพราะว่า อุปสรรคมาทุกด้าน เขาจัดการกับปัญหาของเขาไม่ได้ด้วยนะ ในอดีต แต่มันต้องสู้ คือถ้าเกิดไม่สู้ก็แพ้ สู้ก็ยังได้เลือกใช่ไหมว่าแพ้หรือไปต่ออะไรแบบเนี้ย เขาผ่านการเคี่ยวกรำกับปัญหาที่มันอยู่ในชะตาชีวิตของเขาค่ะ ก็เลย กลายเป็นว่าเวลานี้เขาเอากับปัญหาทุกอย่างอยู่ละ ในอดีตเขาอาจจะรับมือไม่ทัน รับมือไม่ไหวอะไรก็ว่ากันไปนะ แต่วันเวลาที่มันผ่านไปเนี่ย อย่างน้อยๆมี7เดือน7ปีในบางคนก็ได้เหมือนกันนะ เขาอาจจะ ผ่านอุปสรรคพวกนั้นมาจนเขาอยู่ตัวแล้วอะค่ะ ในเวลานี้นะคะ แต่ เขาเอาปัญหาและอุปสรรคอยู่จริง แต่ในทิศทางความสัมพันธ์นั้นเขากลับว่า เขาไปไม่รอดยังไงอย่างนั้นเลย The Moon ที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะของคนที่ไปไม่รอดค่ะ คิดถึงคุณ ทุกๆกลางคืน เพราะเขาอาจจะอยู่คนเดียวก็ได้ มันเป็นเวลาส่วนตัวก็ได้ เขาจะนึกถึงคุณมากๆ อีกทิศทางหนึ่งก็คือ เขานั้นอาจจะเป็นคนที่ ไม่เคยให้ความชัดเจนกับคุณเลยในอดีตก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่า The Moon ก็คือความไม่ชัดเจน เขาอาจจะไม่ชัดเจนให้กับคุณอะในอดีตด้วย คนคนนี้ที่คุณมาถามถึงนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้พวกคุณน่าจะห่างหายกันไป คือเขาน่าจะห่างออกไปจากชีวิตของคุณเองแหละ ด้วยปัญหารอบด้านของเขาอะค่ะ แต่ตอนนี้เขาเอากับปัญหาต่างๆอะอยู่แล้ว แต่กลายเป็นว่า กับคุณนั้นเขาไม่รู้เลยว่าเขาจะเริ่มต้นกับคุณยังไงดี เพราะว่าเขาเป็นคนที่ห่างออกมาเองอะนะ ตอนนี้ก็เลยคิดถึงคุณค่อนข้างที่จะเยอะ คุณเองตอนนี้ ก็กำแพงกับเขาละ เพราะว่ามันเป็น The Emperor คุณมีอีโก้เรียบร้อยละ คุณตั้งกำแพงให้เขาเสร็จ คุณมองว่าคนคนนี้ไม่แฟร์กับคุณอะ คุณทำดีกับเขาให้ตายยังไง เขาก็ไม่เข้าใจ เขาก็พยายามปลีกตัวออกไปตลอดเวลา มองไม่เห็นในสิ่งที่คุณพยายาม วิ่งไล่ตามเขา support เขาดูแลเขา มันก็เลยกลายเป็นว่า ตัวคุณเองบอกว่าคุณก็มีศักดิ์ศรีพอที่คุณจะอยู่ในพื้นที่ของคุณเอง แล้วคุณไม่วิ่งตามเขาแล้วมิน่าล่ะทำไมก็ถึงได้รู้สึก ดิ่งมากคิดถึงคุณมาก โดยเฉพาะเวลากลางคืนนะ เพราะใจของคนคนนี้เขาอยากกลับมาหาคุณแล้วเห็นปะ หกไม้เท้าเกิดขึ้นถือช่อมะกอกมาด้วย ก็เป็นลักษณะเหมือนกับว่า แหม ตอนนี้ฉันก็แก้ไขปัญหาเสร็จหมดแล้วนะ แต่เรื่องเดียวเลยที่ฉันยังแก้ไขปัญหาตัวฉันเองไม่ได้เลยคือความสัมพันธ์อะ ฉันอยากดีกับเธอเหลือเกินนะ แต่กลายเป็นว่าเธอเวลานี้เธอนิ่งเธอแข็งไปเลย เธอไม่พูด เธอไม่วิ่งตามเราอีกเลย อันนี้คือทิศทางที่เขาคิดนะ ว่าคุณน่ะหายไปจากชีวิตของเขาเลยอะค่ะ กลับรู้สึกอยากทวงความรักคืนมา เพราะตอนนี้ตัวเขาพร้อมแล้ว แต่ความรักหาย ก็เลยกลายเป็นว่าคิดถึงคุณมากเป็นพิเศษ อยากทวงความรักนั้นกลับคืนมาเหมือนเดิม อยากให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาอีกครั้ง อยากให้คุณรับฟัง เขาอยากจะมาพูดอะไรต่างๆให้ฟัง เขาหายไปไหนเขาทำอะไรมา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ เป็นลักษณะของ คนที่อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ไม้เท้าเปรียบเสมือนกับการงานหรืออะไรใหม่ๆ ทิศทางที่คนคนนี้อยากจะมาบอกคุณคือเขาอยากจะบอกว่าเขาไปแก้ปัญหาได้แล้วนะ เขาได้งานใหม่แล้วหรืองานเขานั้นอยู่ตัวแล้ว เขาเอาปัญหาต่างๆแก้ไขได้แล้วก็ อาจจะอยู่หมัด บางคนอาจจะเหมือนกับได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วในตัวของเขาในเวลานี้ทำให้เหมือนกับว่ามันมีความมั่นคงเกิดขึ้นแล้วนะ พอมีความมั่นคงฉันก็กลับมาในทิศทางชีวิตเธอไง ประมาณแบบนี้ อยากกลับมาค่ะ เขาดิ่งนะ วันนี้เขาดิ่งเรื่องคุณมากๆ แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงอะค่ะ เพราะว่าเขามองว่าที่ผ่านมาอุปสรรคมันล้อมตัวเขาหมดเลย ที่เขาอาจจะพูดกับคุณไม่ได้ บอกคุณไม่ได้ อันนี้มันรวมได้ถึงทิศทางความสัมพันธ์เก่าๆในชีวิตของเขาด้วยเหมือนกันนะที่มันอาจจะจบไปแล้วแต่มันมีบางอย่างที่รอเคลียร์ก็เป็นไปได้เหมือนกันทำให้เขานั้นชัดเจนกับคุณไม่ได้ในอดีตค่ะเพราะไพ่ The Moon มันขึ้น ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าณตอนนั้นที่มันมีอุปสรรคอ่ะเขาก็บอกคุณไม่ได้เพราะทุกอย่างมันล้อมเขาไว้หมดทุกอย่างทุกอย่างล้วนสำคัญหมด ดาบที่ล้อมเขาไว้ก็ต้องบอกว่าทุกอย่างมันล้วนมีคมมีดมันล้วนทำให้เขาบาดเจ็บได้หมดก็เปรียบเสมือนกับ ทิศทางของความ ที่เขามีอุปสรรครอบด้านน่ะ ทุกอุปสรรคล้วน เร่งด่วนทั้งหมดเขาทำไม่ได้เขาคิดไม่ออกจริงๆคุณอาจจะ อยากอยู่กับเขาต้องการความสัมพันธ์เขาในช่วงเวลานั้นที่เขามีปัญหาแต่เขาไม่สามารถเล่าปัญหาของเขาให้คุณฟังได้อะไรประมาณแบบนี้ นั่นก็เลยกลายเป็นว่า พอคุณออกจากความสัมพันธ์เขาน่ะทิ้งคุณไปก่อนแต่คุณก็ไม่เอาด้วยมันเป็นประมาณแบบนั้นมันเลยกลายเป็นว่าคนคนนี้10ไม้เท้าเกิดขึ้นเลยคือเขารับภาระทุกสิ่งทุกอย่างทั้งภาระทางใจ คือความรักเขาก็รักคุณแต่เขาก็แบกความรักของเขานั้นเก็บไว้ในใจของเขาเองคนเดียวทำงานหรือทำอะไรต่างๆต้องแบกความรู้สึกของคุณไปด้วยเสมอภาระหน้าที่การงานก็ต้องไปลุยเองทำเองสร้างเองเพื่อไปแก้ไขกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น ในชีวิตของเขาเนี่ยค่ะ7ไม้เท้าอันนี้นะมันก็เลยกลายเป็นว่า คุณรออะไรอยู่คุณก็ทำดีกับเขาทุกอย่างทำไมเขาถึงได้ดู หักหลังคุณล่ะทำไมมีอะไรถึงไม่บอกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณ Emperor คุณรู้สึกว่าฉันก็ไม่ง้อฉันก็มีดีกับเธอตั้งเยอะอยู่แล้ว ทำให้ขนาดนี้ยังมองไม่เห็นอีกหรอเพราะฉะนั้นเธอก็อยู่ในทิศทางเธอไปนะ อะไรแบบเนี้ยคุณก็นิ่ง แล้วคุณไม่เอาอีกแล้วอะค่ะมันเป็นทิศทางของคนที่ตั้งกำแพงเรียบร้อยมีอีโก้ไปเรียบร้อยละ แต่เขาต้องการประคับประคองความสัมพันธ์นะเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามแม่หมอมองว่าเขาจะใจดีสู้เสือลองกลับมาในทิศทางชีวิตของคุณแหละ ลองกลับมาพูดลองกลับมาเจรจาล่ะค่ะ เขาเป็นคนมีอีโก้เหมือนกันนะแต่เขาก็อยากจะลองคุยกับคุณอยากจะเจรจา ไพ่ของความรักยังอยู่เขายังไม่ได้ move on จากคุณนะแต่คุณนะ move on ไปแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวดูในส่วนของเทพคตินะคะว่าเทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะคะ พระกนะออกเขารู้สึกว่าเขาโชคร้าย เขาโชคร้ายที่ชีวิตของเขามันมีแต่ปัญหารุมเร้าและปัญหามันก็เป็นเรื่องที่มันซีเรียสเขาพูดกับคุณไม่ได้จริงๆมันอาจจะเป็นปัญหาคาราคาซังเดิมกับคนเก่าๆก็เป็นไปได้เขาถึงไม่กล้าพูดกับคุณหรืออาจจะเป็นเรื่องที่เขาไปทำอะไรเทาๆเอาไว้ ที่คุณอาจจะไม่ได้รู้เป็น moment dark side ของเขาอะค่ะที่เขาจะต้องไปเคลียร์กับปัญหานั้นๆเองอะแล้วปัญหาเขาก็เล่าให้คุณฟังไม่ได้ด้วย ในหน้าไพ่ที่คุณเป็น Emperor คุณเป็นคนมีความเพียบพร้อมทุกอย่างในตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันแม่หมอเชื่อว่าถ้าคนคนนี้เล่าให้คุณฟังคุณยินดี support คุณยินดีช่วยแต่มันน่าจะเป็นปัญหา dark side ของเขาจริงๆที่เขาพูดออกมาไม่ได้นะคะเขาก็เลยเลือกที่จะทิ้งเทคุณไปแบบเงียบๆแล้วก็ไม่ได้พูดแบบไม่ได้พูดตัดจบเลยนะแต่หายหัวไปเฉยๆแบบนั้นน่ะ ตอนนี้เขากลับรู้สึกกลายเป็นว่าเขาโชคร้ายแทนเพราะกลายเป็นว่าเขานั้นถูกคุณลืมอะไรแบบเนี้ยเขารู้สึกว่าคุณน่ะลืมเขาไปแล้วลบเขาไปแล้วจากใจ ไพ่พฤหัสที่เกิดขึ้นเป็นไพ่ครูบาอาจารย์ค่ะ นั่นหมายถึงว่า พอห่างกันเขาเริ่มมีหัวคิดเขาเริ่มมีสติปัญญาเขาเริ่มมีการไต่ตอง ใครที่ดีกับเขาใครที่ไม่ดีกับเขา หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเห็นคุณค่าเขาเห็นความดีในสิ่งที่คุณทำเพื่อเขามาตลอดนะ แต่เขาเองเขาก็มีมุมที่ คุณอาจจะไม่ได้รู้ว่าเขาเป็นยังไงอะไรแบบนี้ แล้วเขาก็ไม่ได้อยากให้คุณรู้ เพราะว่าภาพจำอ่ะเขาอยากให้คุณจำเขาในภาพจำที่ดีๆ แสดงว่าคนคนนี้มีอะไรที่มันเป็นมุม dark side ที่เขาปกปิดปิดบังซ่อนเร้นคุณจริงๆนะ แต่ว่า ไพ่ Judgment เกิดขึ้นเขาบอกว่าใดๆก็ตาม คนคนนี้ทำอะไรไว้กรรมมันย่อมตามทันเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลานี้เขารู้สึกเลยเหมือนชีวิตเขาได้รับเวรกรรมอ่ะ เขาทำร้ายจิตใจคุณโดยเขาไม่ได้ตั้งใจเขาทิ้งเทคุณทั้งที่คุณก็ดีกับเขามันเหมือนเขาหักหลังคุณเต็มๆอ่ะ แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่า ชีวิตของเขามันถูกตัดสินเรียบร้อยแล้วล่ะ ชีวิตของเขามันโดนวิบากกรรมแล้วล่ะ เพราะเขารู้สึกเลยว่าคุณหลุดพ้นจากชีวิตของเขาไปแล้ว คุณตั้งกำแพงให้เขาแล้ว เขาเหมือนจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณไม่ได้ยังไงอย่างนั้น แล้วรู้สึกเหมือนกับว่าคุณลืมเขาไปแล้วอะแต่เขายังไม่เคยลืมคุณนะ ตอนนี้บทหนักเลยตกกับเขาว่าเขาจะทำยังไง เพื่อเหมือนกับว่าให้ได้ชนะใจคุณอีกครั้งอะค่ะ เพราะกำแพงของคุณครั้งนี้สูงซะด้วย เพราะมันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ตอนนี้พระแม่ปาราวตีเกิดขึ้นในทิศทางเขานะคะ เขามองว่าพระแม่ปาราวตีคือคนที่มีเมตตารักอย่างไม่มีเงื่อนไขนะ เป็นคนที่ใจดี เขาคิดถึงความใจดีของคุณ เวลาที่คุณรักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข เพราะฉะนั้นเขาคิดถึงความอ่อนโยนน่ะ คือความอ่อนโยนของคุณมันปลอบประโลมจิตใจของเขา ในอดีตนะคะ ตอนนี้กลับไม่มีใครมาเติมตรงนั้นให้ รู้สึกเหมือนกับว่า คิดถึงโหยหา แล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่อยากให้คุณจากไปไหนเลย Devil เกิดขึ้น วันนี้ดิ่งมาก คิดมาก เครียดมากในพื้นที่ของคุณ ขึ้นทั้ง The Moon ขึ้นทั้ง The Devil คิดเยอะคิดแยะเรื่องของคุณ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ สอดส่องคุณเห็นคุณมีใครเข้ามาในชีวิต ก็อิจฉา แต่ทำอะไรไม่ได้ มันเป็นลักษณะของคนที่อิจฉา มันเป็นลักษณะของคนที่ไม่อยากสูญเสีย หึงอ่ะ หวงอ่ะ แต่ว่ามันไม่สามารถดึงกลับได้อีก เพราะเขานั้นเป็นคนที่เดินหันหลังจากคุณไปก่อน เวลานี้จะกลับมากลับรู้สึกเหมือนกับว่า คุณลืมเขาอะไรแบบนี้ แต่ณทั้งนี้ทั้งนั้นชลันทรที่เกิดขึ้นมันหมายถึงว่า เขาไม่ยอมปล่อยให้เรื่องมันเป็นอย่างนี้แน่ เขาก็มีมุม dark side เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใดๆก็ตามคนคนนี้ก็จะทำทุกอย่างแหละ เพื่อเหมือนให้ได้คุณกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้ง เพราะเขาต้องการที่จะปลดล็อกตัวเขาเอง เขารู้สึกผิดค่ะ มันเหมือนกับว่าเขาเป็นคนแทงข้างหลังคุณน่ะกับตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาต้องการที่จะปลดล็อกความรู้สึกผิดตรงนั้นน่ะ คือยังไงก็ตามเขาก็ต้องวนกลับมาในชีวิตของคุณ เขาต้องเสี่ยงสักครั้ง ไม่ว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือไม่ก็ตาม แต่คนคนนี้อยากกลับมาเคลียร์ใจค่ะ อยากกลับมา ปลดล็อกตัวเองกับสิ่งที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณเอาไว้ The Lover ขึ้นชนกัน เห็นไหมเขารู้สึกว่าเขารักคุณมาชัดเจนในหัวใจตอนนี้ชัดๆแล้วว่าเขารักคุณมากเขาต้องการคุณมากนะเขาเห็นถึงความดีและเห็นถึงคุณค่าที่คุณทำกับเขามาตลอดแล้วอ่ะ แต่ เขาไม่รู้แล้วว่าเขาจะทำยังไงสิ่งที่เขาอยากได้จากคุณคือเขาอยากได้โอกาสจากคุณอีกครั้งเขาผิดเองที่เขาเป็นคนที่สองบุคลิกหรือเป็นคนที่ทำอะไรอาจจะต้อง คอยดึงตัวเลือกคอยดึงทางเลือกมาไหมไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจอะไรแบบนี้ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงคนละธาตุน้ำได้เหมือนกันนะคือจะค่อนข้างไม่กล้าตัดสินใจแล้วค่อนข้างโลเลเป็นคนอ่อนไหวอะไรแบบนี้ เขาบอกว่าเขาผิดเองที่เขาไม่หนักแน่นจากทั้งหมดทั้งมวลด้วยแล้วก็ด้วยที่เขามีปัญหารายล้อมต่างๆเข้ามาถ้าเขาเป็นคนเด็ดขาดสักนิดมันคงจะไม่เป็นแบบนี้อันนี้คือทิศทางที่คนคนนี้คิดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคิดตอนนี้ วันนี้นะทั้งดิ่งทั้งคิดถึงเรื่องคุณทั้งเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ฟังเพลงเพลงไหนที่พวกคุณเคยฟังร่วมกันเขาก็จะคิดถึงคุณมันเป็นลักษณะของคนที่เอาคุณออกจากหัวไม่ได้อิจฉาริษยาทุกคนที่เข้ามาในทิศทางชีวิตคุณตอนนี้แล้วก็ได้แต่นั่งเศร้าอยู่ในพื้นที่ตัวเองฟังเพลงวนไปฟังเพลงวนมาที่เกี่ยวกับคุณอันนี้คือตอนนี้เขาเป็นแบบนี้บางทีเผลอๆวันนี้เขาเอาเพลงนั้นลงสตอรี่อีกเพื่อนๆลองดูได้เลยนะมันเป็นทิศทางว่าเขาดิ่งพรุ่งนี้มันจะเป็นวันโกนใช่ไหมมันจะเข้าสู่ระยะดิ่งอีกแล้ววันพระวันโกนคนจะดิ่งกันเยอะนะคะตามแรงวิบากกรรมอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้อาจจะเริ่มรู้สึกมากๆในวันนี้ถึงคุณนั่นเองนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ไพ่ Oracle นิดนึงนะคะว่าไพ่ Oracle จะสรุปว่ายังไงนะคะ เขาบอกว่าเขามีอะไรที่ทำที่คุณไม่ได้บอกเยอะมาก หนึ่งในนั้นเห็นนกแก้วเกาะคอนไหมมันเหมือนกับว่าเขามีอีกความสัมพันธ์หนึ่งแทรกอยู่ในเวลานั้นที่เขารอเคลียร์ปัญหารอตัดจบที่มันแบกอึ้งอยู่เนี่ย ไอคนนั้นก็ยังเกาะอยู่แต่คุณก็อยู่ในความสัมพันธ์มิน่าล่ะทำไมเมื่อก่อนเขาถึงชัดเจนกับคุณไม่ได้ เพราะว่ามันก็ยังมีความสัมพันธ์คาราคาซังอยู่ในชีวิตของเขานั่นเองเขาบอกว่ามันหนักเกินกำลังรับมากจริงๆที่คนที่อยู่ในชีวิตของเขานั่นน่ะสร้างปัญหาใส่เขาแล้วเขารอเคลียร์รอตัดจบอยู่มันเลยกลายเป็นว่าเขามีคุณไม่ได้อยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่เขาอยากให้คุณรู้นะ ว่าเขาเห็นคุณค่าคุณมาตลอดกับสิ่งที่คุณทุ่มเทกับสิ่งที่คุณเคย support ช่วยเหลือดูแลเขาเขาไม่เคยลืมแต่ว่าเขาไม่สามารถดูแลคุณได้ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาต้องการใช้เวลาในการแก้ไขปัญหา และถ้าเขาแก้ไขปัญหาได้เรียบร้อยแล้วเขาอยากกลับมาเริ่มต้น ปลูกความสัมพันธ์ใหม่กับคุณอีกครั้งเพราะว่าจริงๆแล้วคนคนนี้มีคุณอยู่เต็มหัวใจค่ะแต่ว่ามันมีเรื่องเก่าๆในอดีตที่เขาไม่สามารถบอกคุณได้และเคลียร์ไม่ได้อะ ฉะนั้น เขามองว่า ไม่ว่าจะเนิ่นนานขนาดไหน เขาจะแก้ปัญหานานขนาดไหน เขาจะพยายามกลับมา เขาอยากกลับมาในชีวิตของคุณ เพราะเขาชัดเจนในใจแล้วว่าเขารักคุณ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณ แต่เขาอยากเริ่มต้นกับคุณในเวลาที่ทิศทางของเขาอะไม่ได้มีความสัมพันธ์แทรกซ้อนแบบนี้นะคะ ตอนนี้คือเขามองว่าคุณคนเดียวเท่านั้นค่ะที่เข้ามาเติมเต็มให้กับชีวิตของเขาทำดีๆกับเขา รักเขาอย่างสุดหัวใจ แต่ตอนนี้คุณนิ่งไปแล้ว แต่เขาคิดถึงทิศทางในอดีต เพราะฉะนั้นคนคนนี้อยากจะกลับมาเพื่อมาสานต่อตรงนี้ให้มันเป็นไปได้อีกครั้งหนึ่ง และเขาก็อยากให้คุณให้โอกาสเขาด้วยนั่นเองนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับไพ่เล่าเรื่องวันนี้นะคะ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะคะ ไม่ตรงไม่สบายใจก็วางตรงนี้ดูเป็นความบันเทิงนะสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝันดีค่ะ